ค่ะวันนี้นะคะพบกับรายการชะนีเที่ยวไทยค่ะ เราจะมาดูนะคะภาพบรรยากาศรอบๆเลยค่ะว่ามีเพื่อนๆเยอะกันแค่ไหนนะคะ และนี่นะคะเป็นบรรยากาศของนะคะอ่าวมะนาวนะคะ ก็ไม่เข้าใจเพราะว่าอ่าวทะเลมันแตกต่างกันยังไงนะคะเราก็มาเปิดพจนานุกรมดูนะคะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
แล้วนี่นะคะดูสภาพของคนที่ให้คุณแม่จัดให้ค่ะ อะไรอันนี้ชุดเก่า มาดูทะเลนะคะอยากจะบอกว่าน้ำทะเลที่นี่เค็มเปรี้ยวขมมากค่ะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ
ฉี่ค่ะ
นี่นะคะแผนกล้องไปรอบๆได้เลยนะคะ
มันเป็นฉี่อ่ะ มันก็ต้องเค็มขมเค็มเปรี้ยว
ไข่มันฉี่ได้แค่ประมาณล้านส่วนอะไรมันคงไม่เค็มได้เท่านี้ละค่ะ
คุณนายคะจะถ่ายรูปหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะค่ะยังไงนะคะทริปนี้อยากจะถามคนว่าสนุกไหมคะ
ก็เรื่อยๆค่ะ
มาเลียงเลียงนกบินเฉียงนะคะ
ไม่เอาไม่สวย
สนุกมากเลยค่ะ
ถ่ายที่ถ่ายดีๆเอาเอาใหม่เอาท่าดีๆเอาท่าดีๆไม่เลยแหละ
ค่ะค่ะงั้นวันนี้นะคะเราค่อยต่อภาคที่สองนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นภาคที่สองนะคะ ต่อจากภาคที่แล้วที่เราอยู่ริมชายหาดกันนะคะ ค่ะ แล้วเรามาดูต่อไปเลยนะคะ ว่าเพื่อนเราเป็นยังไง เราจะมาแนะนำเพื่อนดนตรีชนิดหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่าฮอนค่ะ ลุกขึ้นค่ะ เพื่อนจะดูฮอนค่ะ สวัสดีค่ะนี่คือพี่เจ้านะคะพี่เจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรคะ
เป็นมันเป็นลำโพงกากๆที่พังแล้ว
ฮอน ใช่ที่เมื่อก่อนสองเมตรบาทหรือเปล่าคะ
แถวบ้านเรียกกวนตีนฮะ เมื่อวานนี้เพิ่งไปพาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วมันเล่นยังไงคะอันเนี้ย
ทุบๆไปเรื่อยๆฮะให้เป็นจังหวะ
อ๋อสำหรับคนที่มีงบน้อยสำหรับการซื้อกองชุดไม่ได้ใช่ไหม
อ่า <laughs> โดนเลยกู
ค่ะ
สักหนึ่งซิงเกิลไหม
ก็ตอนนี้พี่เจ้าเขาก็เป็นนักการภารโรงอยู่ที่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยาก็เขาก็มาสอนที่ดูเขามากับทีนี้คือว่าเขาสามสิบแล้วแต่เขาหน้าเด็กไงคะ
โอ้ย โอ้โห
ค่ะ ค่ะแล้วนี่นะคะต่ออันนี้ก็เป็นรถของรถคันที่สามของโรงเรียนพุทธชินราชพิทยานะคะ
เดี๋ยว
เรามีรถทั้งหมด ห้าอันนี้ของเราห้าคันใช่ไหมคะประมาณห้าคัน ค่ะส่วนคันของผู้พูดคันนี้ค่ะข้างบนไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างแต่ก็ขี้เกียจขึ้นไปดูแต่ก็จะดูว่ามีใครอยู่นะคะ อ้าวมันไอ้เฮ้ยทำไมโผล่ไวจังอะ มันดังนะคะ
เขาจะได้ใจ
นี่นะคะ ข้างบนมีใครอยู่บ้างอะ
คืน
ข้างบนมีคนอยู่ปะ
อยากเห็นรอยยิ้มระเรื่อ
ข้างบนมีคนอยู่ไหม ใครอะ
กลับมาเหมือนเดิม ใจต้องเจ็บอีกเลยเธอ
นี่คือชมหน้าเพื่อนนะคะของการเที่ยวครั้งนี้ค่ะ
ในวันหนึ่งเขา
เอาสวยเอางามค่ะไม่ได้เอาไปค่ะ
เราในใจ
ไอ้ฮันน่าแพนเค้กน้องแพนเค้กอะน้องแพนเค้ก
อ่านี่ค่ะ แม่สัมภาษณ์
มีให้พบเจอ
คนนี้ใครหนอ
ใจคงหยุดเหงา
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะขนมจีนจากคามิกาเซ่ค่ะ
ยก เพียงจากใจ เธอ เป็นกำลังใจให้เธอเสมอ กับพรุ่งนี้ของเธอที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่
ค่ะแล้วนี่เป็นโฉมหน้าเพื่อนๆทั้งหลายนะคะ และนี่นะคะเป็นโฉมหน้าของผู้ที่จะขึ้นมาอีกนะคะ สวยค่ะ ค่ะ ค่ะงั้นยังไงนะคะมวลนี้นะคะก็ขอปิดเทปเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ค่ะ โอ้ยแสบตามาก สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่บนรถทัวร์กันนะคะ เป็น part ที่สามนะคะ ต่อจาก part ที่สอง ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อีก หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรจะถึงจังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะ ค่ะและนี่เป็นโฉมหน้าของ ลุงพนักงานที่เคยแนะนำไปว่า <laughs> ลุงเขาอายุสามสิบแล้ว แต่ลุงหน้าเด็กค่ะเลยอาศัยแฝงตัวมากับเด็กๆได้นะคะ เรามาดูนะคะว่าลุงเขาจะจับทุกอย่างให้เป็นเบสหมดเลยค่ะ ค่ะเราลองลองฟังเสียงเพลงนะคะ ที่คล้ายจะเพราะนะคะ
เก่งจริงเปล่าจับนิ้วให้เป็นเพลงดิ
นี่ค่ะแล้วก็คนนึงนะคะนี่นะคะเขาบอกว่าเป็นหนุ่มฮอตนะคะช่วงวาเลนไทน์เขาได้ดอกไม้กลับไปค่ะ
สวัสดีครับ
และพอได้ดอกไม้กลับไปนะคะเขากรี๊ดบอกแม่แม่ฉันนี่ให้ดอกไม้หนูอ่ะ
งูเฉียบตีนกู
จริงครับไม่จริงครับผมเก็บรักษาอย่างดีครับ
แล้วแม่หนูเป็นตุ๊ด เกลียดผู้หญิง
เก็บรักษาอย่างดีครับ
ค่ะแล้วแล้วนี่นะคะ
ไม่เกี่ยวกับกู
เป็น เขาบอกเขาเป็นเกย์ค่ะถ้าเป็นเกย์เป็นกระเทยดีกว่าค่ะน่าจะสายได้ขนาดนี้นะคะดูการแต่งตัวสิคะ
ใช่อ่ะ โอ้ถูกเลย แรงอ่ะ
อะไรเนี่ย รองเท้าไม่ได้ใส่ยังมาถ่ายกูตะถุน
ค่ะ แล้วมาแล้วนะคะเมียเมียคนล่าสุดของเขาค่ะเสื้อแดงค่ะ
อ้าวชิบหายแล้วไง
พ่อหนุ่มไร่อ้อย นะคะ
ไร อ้อยแห้งเขา
เอ้ยแขวนทีดิ